สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามกับครูณัฐินีโยไซกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรา ในเรื่องของการวัดน้ำหนักค่ะ ดูกันเลยนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักที่มีหน่วยมาตรฐานนะคะอ่าเด็กๆรู้จักไหมคะว่าเครื่องชั่งอันนี้เรียกว่าเครื่องชั่งอะไร อ่าเครื่องชั่งอันนี้นะคะเรียกว่าเครื่องชั่งสองแขนนะคะ ต่อมาอ่าอันนี้นะคะเด็กๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ อันนี้เรียกว่า เครื่องชั่ง สปริงนะคะ อันนี้เด็กๆน่าจะเคยเห็นนะคะว่าอยู่ตามท้องตลาดหรือว่าบ้านบางคนอาจจะมีก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นเครื่องชั่ง อัตโนมัติค่ะ ต่อมาอันนี้คุ้นหน้ากันอีกแล้วไหมเอ่ย อันนี้เรียกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะเคยเห็นกันไหมคะ อันนี้เรียกว่าเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เครื่องชั่งเนี่ยมีหลายชนิดมากมายเลยนะคะ แต่ว่าที่นิยมใช้โดยทั่วไปนะคะ ก็คือเครื่องชั่งแบบสปริงนั่นเอง แล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นกันอยู่นะคะ นะคะ อ่าหน่วยการชั่งกิโลกรัม กรัมและขีดนะคะ หน่วยการชั่งเนี่ยจะมีสามอันนี้นะคะ ก็คือกิโลกรัม กรัม แล้วก็ขีดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ อันนี้นะคะ เครื่องชั่งสปริงนั่นเอง อ่าหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกน้ำหนักนะคะ คือกิโลกรัม กรัม และก็ขีดนะคะ กิโลกรัมนะคะ จะใช้ย่ออักษรกอไก่กอไก่จุดนะคะ ส่วนกรัมนั้นจะใช้อักษรย่อก็คือกอไก่จุดค่ะ ตัวเลขบนหน้าปัดนะคะของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ใช้บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม แต่ละกิโลกรัมนะคะ แบ่งออกเป็นช่องเล็กๆนะคะ นักเรียนอ่าอันนี้เห็นไหมคะนี่ช่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ช่องเล็กๆแบบนี้นั่นเองนะคะนะคะ หนึ่งช่องเล็กเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งขีดหรือว่าหนึ่งร้อยกรัมนั่นเองตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะ อันนั้นก็คือหนึ่งขีดนั่นเอง ต่อมาถ้าสิบช่องเล็กนะคะจะเท่ากับสิบขีดหรือว่าหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ตามแบบนี้เลยที่ลูกศรชี้แบบนี้นะคะ อ่าอันนี้ก็คือสิบช่องเล็กนะคะ ก็คือในแต่ละช่องเนี่ยนะคะจากขีดยาวๆสีดำเนี่ยนะคะ ก็จะมี ช่องขีดเล็กๆๆๆนะคะ ไปจนถึงขีดสีดำอีกอันนึงเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสิบขีดนั่นเอง ก็คือเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะ ต่อไปค่ะ การชั่งน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงนั้นมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะก็คือจานสำหรับวางสิ่งของนั่นเอง อันนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ถ้าสมมุติเราไปซื้อส้มเขาก็จะเอาส้มเนี่ยวางบนจานอันนี้นะคะ หรือว่าไปซื้อไก่เขาก็จะเอาไก่เนี่ยวางบนจานอันนี้นะคะอ่ะมาดูส่วนประกอบต่อไปนะคะก็คือตัวเลขบอกน้ำหนักนะคะ บนตาชั่งเนี่ยจะมีตัวเลขนะคะบอกน้ำหนักนะคะ เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเข็มนะคะ เข็มชี้น้ำหนักนั่นเอง ถ้าไม่มีเข็มเนี่ยกิโลกรัมของเราชั่งได้ไหมคะ อ้าวไม่ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นจะมีเข็มนะคะ คอยบอกน้ำหนักว่าสิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยหนักเท่าไหร่นะคะ อันต่อไปนะคะ ก็คือหน้าปัดนั่นเอง หน้าปัดเนี่ยก็คือ จะบอกตัวเลขนะคะ บอกตัวเลขเหมือนกันนะคะ มีส่วนประกอบของตัวเลขแล้วก็ขีดต่างๆ นั้นอยู่บนหน้าปัดนั่นเอง ต่อมาวิธีการชั่งนะคะ ก่อนชั่งเนี่ยเวลาเราไปซื้อของที่ตลาดนะคะ เด็กๆต้องสังเกตเลยนะคะว่า เข็มนั้นน่ะชี้ตรงกับเลขศูนย์พอดีหรือเปล่านะคะ ต้องสังเกตด้วยนะคะ อ่ามาดูขณะชั่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย วางสิ่งของที่ต้องการวัดน้ำหนักเนี่ยลงบนจานก่อนนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ อ่านน้ำหนักโดยดูว่าเข็มที่ชี้ที่ตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขใด ตัวเลขนั้นก็จะ เป็นน้ำหนักของสิ่งที่เราชั่งนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นพริกอันนี้นะคะ เด็กๆลองเดาดูสิคะว่า พริกเนี้ยหนักเท่าไหร่นะคะอ่าเข็มเนี่ยชี้อยู่ประมาณ ตรงนี้นะคะ อ่าขีดที่หนึ่งขีดที่สองและขีดที่สามนี่เด็กๆเห็นไหมคะว่า เป็นขีดที่สามพอดีเลยนะคะ แสดงว่าพริกนี้หนัก สามขีดหรือว่าสามร้อยกรัมนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทายกันอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นถั่วลันเตานะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่า ถั่วลันเตาเนี้ยอยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่ตรงนี้ อ่ะ ลองเดาดูสิคะว่ากี่ขีด อ่ะ ลองนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าถั่วลันเตานี้หนัก ห้าขีดหรือว่า ห้าร้อยกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ อ่ะอันนี้เป็นฟักทองนะคะ เด็กๆ ฟักทองหนักเท่าไหร่เอ่ย นี่ชี้ตรงเลขหนึ่งพอดีเลย แสดงว่าฟักทองลูกนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลกรัมหรือว่า หนึ่งพัน กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปดูอีกหนึ่งรูปนะคะ อันนี้หัวหอมนะคะ อ่าเลยเลขหนึ่งไป แสดงว่าหัวหอมเนี้ยหนัก หนึ่งกิโลกรัมไปแล้ว แต่ว่าเลยไปกี่ขีดเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเลยไปห้าขีดนะคะ แสดงว่าหัวหอมอันนี้หนัก หนึ่งกิโลกรัมห้าขีดหรือว่าหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมนั่นเองค่ะ มานะคะ อันนี้ การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะคะ ก็คือจะบอกตัวเลขไปเลยที่หน้าหน้าปัดของเขานะคะอ่ะ ก่อนวัดน้ำหนักนะคะ ตัวเลขเนี่ยก่อนที่เราจะชั่งสิ่งของอะไรก็แล้วแต่บนเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ ตัวเลขบนหน้าปัดเนี่ยนะคะจะเป็นเลขศูนย์นะคะ แบบนี้เลยนะ จะเป็นเลขศูนย์แบบนี้เลยนะคะ ขณะ ขั้นตอนในการวัดน้ำหนักนะคะ ก็คือ หนึ่ง กดปุ่มเปิดเครื่องและเลือกหน่วยการวัดเป็นกิโลกรัม สอง วางสิ่งของที่ต้องการวัดน้ำหนักเนี่ยลงไปเลยนะคะ บนเครื่องชั่ง นะคะ ข้อที่สามก็คืออ่านน้ำหนักจาก หน้าปัดได้เลยนะคะ สมมุติว่า ห้าร้อย ก็แสดงว่าสิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ เด็กๆลองไปสังเกตดูได้ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะมีเครื่องชั่งแบบนี้อยู่นะคะ อ่ะอันต่อมาอันนี้เรียกว่าเครื่องชั่ง น้ำหนักตัวแบบเข็มนั่นเองนะคะ ก่อนวัดเข็มก็จะต้องอยู่ที่เลขศูนย์เช่นกันนะคะ อันนี้เด็กๆน่าจะเคยขึ้นชั่งดูนะคะ แต่ว่าการวัด น้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยจะมีอันนี้จะเป็นแบบเข็มแต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขที่เครื่องชั่งที่บอกเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ อ่ะเข็มนะคะจะต้องตรงกับเลขศูนย์แบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนการวัดน้ำหนักนะคะ ก็คือถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งได้เลยค่ะ อันนี้น่าจะเคยทำกันอยู่แล้วนะคะ ต่อมาข้อที่สอง เมื่อเข็มหยุดนิ่งนะคะ และชี้ที่ตัวเลขใด แสดงว่า ตัวเลขนั้นจะบอกน้ำหนักตัวของเรา ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อมานะคะ อ้าว อันนี้นะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะ ไปเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสมกันนะคะ การเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเราไปตลาดแบบนี้นะคะ เราควรจะใช้เครื่องชั่งแบบไหนคะอ่าเมื่อกี้ครูก็เกริ่นๆพูดไปแล้วบ้างนะคะ ว่าถ้าเราไปตลาดเนี่ย เครื่องชั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องชั่ง สปริงนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะคะ ในตลาดก็มีเหมือนกันนะคะ อ่าใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะว่า เครื่องชั่งสปริงเนี่ยนะคะ บางอันเนี่ยจะชั่งได้แค่ ห้า กิโลกรัม บางเครื่องเนี่ยก็อาจจะชั่งได้ ถึง เจ็ด กิโลกรัม แปด กิโลกรัมนะคะ แล้วแต่ขนาดของเครื่องชั่งนะคะ นะคะ อันนี้ เป็นการเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสม อ้าว เขาจะชั่งอะไรเนี่ย เขาจะชั่งคนนั่นเองนะคะ ก็คือชั่งตัวเราก็ได้นะคะ อ่ะ ชั่งน้ำหนักตัวคนนะคะ จะเป็นเครื่องชั่ง อ่า อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เครื่องชั่ง น้ำหนักตัวแบบเข็มนั่นเอง แล้วก็มีเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบดิจิตอลนะคะ อันนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมเอ่ย อ่า อันนี้นะคะ ตามโรงพยาบาลหรือว่าตามคลินิกเนี่ยนะคะ เขาจะใช้สำหรับวัด น้ำหนักตัวของเด็กทารกนั่นเอง เพราะว่าเด็กทารกเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะยืนด้วยตัวเองได้นะคะ ก็จะใช้วิธีการนอนบนตาชั่งนั่นเองนะคะ ถ้าใครมีน้องๆลองแอบตามไปดูนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสมอยู่อีกนะ อันนี้เป็นเครื่องชั่งอะไรเอ่ย เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า เครื่องชั่งสองแขนนะคะ ตั้งแต่อ่าครูได้พูดไปแล้วนะคะ ต้นคลิป เครื่องชั่งสองแขนเนี่ยนะคะ จะใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักค่อนข้างน้อยมากๆเลย อย่างเช่น อ่า สมุนไพรต่างๆ หรือว่าตามร้านขายยา แผนโบราณน่ะนะคะ ที่ที่ขายพวกยาสมุนไพร หรือว่าตามร้านทองนะคะ แต่ว่าตามร้านทองเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะคะ เขาจะใช้แบบ เครื่องชั่งแบบดิจิตอลมากกว่านะคะ อ่า มาดูเครื่องชั่งอีกอันนึงของเรา อันนี้นะคะเป็นเครื่องชั่งแบบ ตุ้มถ่วงนั่นเอง เด็กๆเคยเห็นกันไหมเอ่ย หน้าตาแปลกๆแบบนี้นะคะ อ่า เครื่องชั่งตุ้มถ่วงเนี่ยเขาใช้วัดอะไรล่ะ เขาจะใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนัก มากๆเลย ห้า แบบหนึ่งร้อยกิโลกรัม สองร้อยกิโลกรัม ห้าร้อยกิโลกรัมขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็คือสิ่งของที่ บรรจุอยู่ในกระสอบ เช่นแบบบางคนนะคะ ซื้อข้าวแบบเป็นกระสอบใหญ่ๆเลยนะคะ เคยเห็นไหมคะเด็กๆ อ่า เป็นกระสอบใหญ่ๆที่แบบโหเรา แบกไม่ไหวอะนะคะ ห้าหกสิบกิโลอะไรแบบนี้เป็นต้นเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการวัดน้ำหนักแล้วก็การเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะลองไปทำกันในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนักค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ